สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฟ้าพิม ชาแนลค่ะ วันนี้พิมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับอีกหนึ่งต้นไม้ ที่ให้ดอกสีสันสวยงาม เห็นแล้วสะดุดตาเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ นั่นก็คือต้นยี่โถนั่นเองนะคะ ต้นยี่โถจัดเป็นไม้ประดับอีกหนึ่งต้น ที่นิยมนำมาปลูกตามหน้าบ้านนะคะเพื่อนๆ เพราะเขาให้ดอกที่สวยงาม ดอกดก และดอกก็ออกตลอดทั้งปีเลยนะคะเพื่อนๆ และดอกของยี่โถก็จะมีสีสันสวยงาม หลากหลายสีเลยนะคะเพื่อนๆ เช่น สีชมพู สีขาว สีแดง และสีผสมของทั้ง3สีก็มีนะคะเพื่อนๆ และนอกจากนี้บางพื้นที่ยังนิยมใช้ลำต้นและใบสำหรับกำจัดหนูและแมลงได้อีกด้วยนะคะเพื่อนๆ ลักษณะดอกของยี่โถ ดอกยี่โถแทงออกเป็นช่อตรงปลายของกิ่งนะคะ ประกอบด้วยก้านช่อหลักและก้านช่อย่อย และกลีบดอกจะมีทั้งหมด 5 กลีบนะคะเพื่อนๆ ลักษณะใบของยี่โถ ยี่โถเป็นพืชใบเลี้ยงคู่ ใบแตกออกเดี่ยวๆ ใบมีลักษณะรียาวคล้ายหอกนะคะเพื่อนๆ และที่แผ่นใบจะมีเส้นกลางใบ สีเขียวอมขาวเด่นชัดเจนเลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนลักษณะของลำต้น ยี่โถเป็นไม้ยืนต้นที่มีขนาดเล็ก ลำต้นมีความสูงประมาณ 2-5 เมตร ลำต้นแตกกิ่งน้อยมากนะคะเพื่อนๆ ทำให้เขามีทรงพุ่มที่โปร่ง กิ่งมีลักษณะยาวตั้งตรง ลำต้นและกิ่งมีขนาดเล็กนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เปราะหักง่ายด้วยนะคะ หากใช้มีดกรีดจะมียางสีขาวคล้ายน้ำนมไหลออกมา หรือที่เรารู้จักกันว่ายางของต้นยี่โถนั่นเองนะคะ และยางของต้นยี่โถมีพิษ เพื่อนๆต้องระวังด้วยนะคะ ห้ามสัมผัสโดยตรงนะคะเพื่อนๆ ส่วนผลของยี่โถจะมีลักษณะคล้ายฝักถั่วเขียว มีลักษณะทรงกลมและรียาว ผลดิบมีสีเขียว ผลแก่มีสีน้ำตาลนะคะ และเมื่อแก่จัดจะปลิออกมาเป็นสองซีก ภายในผลมีเมล็ดทรงกลมสีน้ำตาลจำนวนมากเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ละเมล็ดมีขนหรือที่เรียกว่าปีกสำหรับพยุงเมล็ดให้ลอยตามลมได้นั่นเองนะคะ ส่วนการปลูกยี่โถนั้น ยี่โถสามารถขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ด หรือตอนกิ่งและปักชำกิ่งนะคะเพื่อนๆ แต่ส่วนมากนิยมใช้การเพาะเมล็ดเป็นหลัก เพราะสามารถให้ต้นที่แตกกอได้ใหญ่ แตกกิ่งจำนวนมาก ซึ่งจะทำให้ช่อดอกดกนะคะเพื่อนๆ ส่วนการให้น้ำ ยี่โถชอบน้ำปานกลาง บางทีถ้าเราลืมลดก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆ ลดแค่อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งก็เพียงพอแล้วค่ะ ส่วนการให้ปุ๋ยยี่โถ ควรจะให้ทั้งบำรุงต้นและบำรุงดอกไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะใบสวย ต้นสวย ดอกสวยให้เราได้ชมตลอดทั้งปีเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ พิมพ์หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ฝากยี่โถเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการปลูกประดับบ้านด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ เจอกันใหม่กับสาระดีๆในคลิปต่อๆไปค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ